สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งกยท.อัดงบ 49 วงเล็บ 3 มอบเกษตรกรสถาบันเกษตร ในพื้นที่ภาคอีสาน เสริมทำสวนยางยั่งยืนเพิ่มรายได้ ยกระดับความเป็นอยู่ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะซึ่งร้อยเอกธรรมนัสนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายณกร ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการและผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดสกลนครและหนองคาย มอบเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนมาตรา 49 วงเล็บ 3 นะคะ ให้กับเกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ เพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ด้วย BCG โมเดล ควบคู่กับการจัดการสวนยางในรูปแบบสวนยางยั่งยืนนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณกรนะคะก็ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ในจังหวัดสกลนครนะคะ ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบทุนนะคะสนับสนุนจากกองทุนพัฒนายางพารามาตรา 49 วงเล็บ 3 เพื่อเป็นเงินอุดหนุนให้แก่เกษตรกร ชาวสวนยางพาราจังหวัดสกลนครจำนวน 2 ราย รายละ 100,000 บาท ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากนะคะ โดยการส่งเสริมสนับสนุนเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมด้วยระบบโซลาร์เซลล์ และมอบเงินทุนให้กับกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพารา โคนดินแดง พัฒนาเพื่อใช้เป็นลานรวบรวมผลิตภัณฑ์ หรือว่าผลิตผลยางก้อนถ้วย เป็นเงิน 500,000 บาทค่ะ และก็สหกรณ์กองทุนสวนยางโพนไผ่จำกัดนำไปก่อสร้างอาคารโกดังเก็บผลผลิตเป็นจำนวนเงิน 1,800,000 บาทค่ะ จากนั้นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ยังได้มีการลงพื้นที่จังหวัดหนองคาย เพื่อที่มอบเงินนะคะให้กับเกษตรกรในจังหวัดหนองคายด้วย ที่ได้รับการคัดเลือกจากโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยางต้นแบบด้วยเกษตรกรรม ยั่งยืนจำนวน 1 รายนะคะ รวมเป็นเงิน 470,000 บาท แล้วก็โครงการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อยกระดับเศรษฐกิจอีกจำนวน 3 ราย รายละ 100,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งนายณกรก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ากยท.ได้จัดสรรกองทุนพัฒนายางพารามาตรา 49 วงเล็บ 3 นี้ ก็เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางนำไปใช้สำหรับการบริหารจัดการด้านเกษตรกรภายในสวนยางของเกษตรกรเองค่ะ และให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางนำไปปรับปรุงพื้นที่ภายในสถาบันนะคะ จัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและการใช้งานหรือว่าการดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ